กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ และท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามสถานการณ์ความมั่นคงและการเมืองโลกอย่างใกล้ชิดครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวด่วนชายแดน ช่องข่าวที่นำเสนอความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคง ชายแดน และภูมิรัฐศาสตร์ แบบตรงประเด็น ชัดเจน ไม่อ้อมค้อม และยืนอยู่บนข้อเท็จจริงครับ คลิปนี้ไม่ใช่ข่าวธรรมดา แต่คือเหตุการณ์ที่กำลังถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในเวลานี้กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าความมั่นคงของประเทศ และอาจเปลี่ยนดุลอำนาจของทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาสำคัญ ขอความกรุณาพี่น้องทุกท่านช่วยสนับสนุนช่องข่าวด่วนชายแดนด้วยการกด subscribe กดไลค์และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญที่อาจส่งผลต่ออธิปไตยและความ มั่นคงของ
Identified hostile vehicle bearing zero nine zero.
ชาติ และหากเห็นว่า
Gunner, track and engage.
ข้อมูลนี้มีประโยชน์ ขอเชิญช่วยแชร์ออกไป เพื่อให้คนไทยได้รับ
Adjusting parameters now.
รู้ความจริงอย่างรอบ ด้าน
See the heat signature by the structure?
ไม่ตกเป็นเหยื่อ ของข่าว
Yes, tracking the target.
ลือหรือ การบิดเบือนข้อมูลครับ
Weapon status green.
เสียงไซเรนเตือนภัยดังแทรกผ่านหมอกขาที่ยังไม่จางหาย ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในยามเช้าตรู่ บรรยากาศเงียบงัน แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ราวกับธรรมชาติกำลังกลั้นลมหายใจ ก่อนที่พายุลูกใหญ่จะเคลื่อนตัวเข้าปะทะ นี่ไม่ใช่เช้าวันธรรมดา และนี่ไม่ใช่สถานการณ์ชายแดนแบบเดิมที่เราคุ้นเคย เพราะในวินาทีนี้ สิ่งที่เคยเป็นความคลุมเครือ กำลังถูกแทนที่ด้วยการลงมือทำที่ชัดเจนที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ตลอดเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา แนวชายแดนไทยกัมพูชาถูกพันธนาการไว้ด้วยข้อตกลงที่หลายคนเรียกกันว่าการประนีประนอม แต่สำหรับอีกหลายฝ่าย มันคือโซ่ตรวนที่รั้งอธิปไตยของไทยเอาไว้ พื้นที่ทับซ้อน เส้นเขตแดนที่ตีความได้หลายแบบ และโต๊ะเจรจาที่ไม่มีวันจบ ได้สร้างพื้นที่สีเทาให้ปัญหาหมักหมมจนกลายเป็นชนวนความขัดแย้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เช้าวันนี้ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยน เสียงเครื่องยนต์ของรถเครนขนาดใหญ่ดังกึกก้องไปทั่วแนวป่าและที่ราบชายแดน ตู้คอนเทนเนอร์เหล็กกล้าขนาดมหึมาถูกยกลงสู่พื้นทีละตู้ทีละแนว เรียงตัวอย่างเป็นระเบียบ ไม่ใช่เพื่อแสดงสัญลักษณ์ แต่เพื่อปิดเส้นทางทุกความคลุมเครืออย่างถาวร นี่ไม่ใช่แค่การตั้งแนวกั้น และไม่ใช่แค่การเพิ่มกำลังตามปกติ แต่นี่คือสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังเข้าสู่โหมดก่อนพายุอย่างเต็มรูปแบบ คำถามสำคัญที่คนไทยทั้งประเทศและนานาชาติกำลังตั้งขึ้นพร้อมกันคือ เหตุใดครั้งนี้จึงไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ทำไมรัฐบาลไทยและกองทัพจึงเลือกใช้มาตรการที่เด็ดขาด ทั้งที่รู้ดีว่าแรงสะเทือนจะขยายไปไกลไปเกินกว่าแนวชายแดน คำตอบไม่ได้อยู่แค่ในปัจจุบัน แต่มันฝังรากลึกอยู่ในอดีตกว่า ยี่สิบ ปี ของข้อตกลงที่ไม่เคยให้คำตอบที่แท้จริง กับคำว่าอธิปไตย และในวินาทีที่ตู้คอนเทนเนอร์เหล็กตู้แรก แตะลงบนผืนดินชายแดน นั่นคือวินาทีที่หลายฝ่ายเริ่มตระหนักว่า เกมกำลังเปลี่ยน จากการเจรจาที่ยืดเยื้อ สู่การขีดเส้นที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า จากความอดทน สู่การตัดสินใจที่ไม่เปิดช่องให้ถอยหลัง นี่คือช่วงเวลาที่คำว่า ก่อนพายุ ไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรย แต่คือความจริงที่กำลังก่อตัวขึ้นทุกวินาที และเพื่อจะเข้าใจว่า เหตุใดการเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงสั่นสะเทือนทั้งภูมิภาค เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปดูต้นตอของพันธนาการที่ชื่อว่า MOU สี่สิบสาม
ก่อนที่กำแพงคอนเทนเนอร์จะถูกวางลงไป ก่อนที่ไทยจะประกาศคุมพื้นที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจต้นตอของปัญหาทั้งหมดให้ชัดเจนเสียก่อน ต้นตอนั้นมีชื่อว่า บันทึกความเข้าใจไทยกัมพูชาปี สองพันสี่ร้อย หรือที่สังคมไทยรู้จักกันในชื่อสั้นๆว่า MOU สี่สิบสาม ในทางทฤษฎี MOU สี่สิบสาม ถูกออกแบบมาเพื่อลดความตึงเครียด เปิดทางให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาเรื่องเขตแดนและทรัพยากรอย่างสันติ แต่ในทางปฏิบัติ ตลอดเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ข้อตกลงฉบับนี้กลับไม่เคยให้คำตอบที่ชัดเจน กับคำถามที่สำคัญที่สุดเพียงคำเดียว เขตแดนของไทยอยู่ตรงไหนแน่ พื้นที่จำนวนมากถูกเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อน ไม่ใช่ของไทยเต็มร้อย แต่ก็ไม่ใช่ของกัมพูชาอย่างชัดเจน ผลลัพธ์คือ เส้นแบ่งที่เลือนราง และช่องว่างที่เปิดโอกาสให้เกิดการตีความเข้าข้างตัวเองได้ตลอดเวลา ในช่วงแรก หลายฝ่ายหวังว่าการเจรจาจะนำไปสู่ข้อยุติ แต่เมื่อเวลาผ่านไป โต๊ะเจรจากลับกลายเป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุด คุยแล้วคุยอีก ตั้งคณะกรรมการแล้วตั้งใหม่ แต่เส้นเขตแดนจริงๆ กลับไม่เคยถูกขีดลงบนแผนที่อย่างเด็ดขาด สำหรับกัมพูชา ความคลุมเครือนี้ไม่ใช่ปัญหา แต่คือเครื่องมือ เครื่องมือในการอ้างสิทธิ์ เครื่องมือในการต่อรอง และเครื่องมือในการกดดันไทยในเวทีระหว่างประเทศได้ตลอดเวลา
เมื่อเกิดเหตุปะทะก็อ้างว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อน
We have confirmation, General.
เมื่อถูกท้วงติ่ง
They are holding the line.
ก็ยก MOU สี่สิบสาม ขึ้นมาเป็นเกราะ
The active defensive grid along the eastern border is fully engaged.
กำบัง ทำให้ไทยไม่สามารถใช้มาตรการเด็ดขาดได้เต็มที่
Satellite confirms troop movements in the sector.
เพราะยังถูกผูกไว้ด้วยกรอบของข้อตกลงเดิม ในสายตาของฝ่ายความมั่นคงไทย นี่ไม่ใช่การประนีประนอม แต่คือการยอมเสียเปรียบแบบยืดเยื้อ ยิ่งปล่อยเวลานานเท่าไหร่ พื้นที่สีเทายิ่งขยาย อิทธิพลจากฝั่งตรงข้ามยิ่งแทรกซึม ทั้งในมิติการทหาร เศรษฐกิจ และเครือข่ายผลประโยชน์นอกระบบ คำถามสำคัญจึงเริ่มดังขึ้นในหมู่ผู้เชี่ยวชาญว่า หากข้อตกลงหนึ่งไม่สามารถปกป้องอธิปไตย ไม่สามารถสร้างความชัดเจน และกลายเป็นช่องให้ถูกเอาเปรียบได้ ข้อตกลงนั้นยังควรมีอยู่หรือไม่ คำตอบของรัฐบาลไทยและกองทัพในวันนี้ชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหนแล้ว ไม่ และเมื่อคำตอบคือไม่ ทางเลือกที่เหลืออยู่ ไม่ใช่การเจรจาที่วนซ้ำ แต่คือการตัดสินใจที่ต้องกล้าหาญพอจะก้าวข้ามกรอบเดิมทั้งหมด นั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดที่จะเปลี่ยนเส้นบนกระดาษให้เป็นเส้นบนผืนดินจริง MOU สี่สิบสาม ไม่ได้จบลงด้วยการลงนาม ไม่ได้จบลงด้วยการแถลงข่าวยืดยาว และไม่ได้จบลงด้วยคำประกาศทางการทูตใด ๆ แต่มันจบลงในวินาทีที่ตู้คอนเทนเนอร์เหล็กกล้าตู้แรก ถูกวางลงบนผืนดินชายแดนไทย เสียงโลหะกระทบพื้นดังสนั่น ไม่ใช่เสียงของเครื่องจักร แต่มันคือเสียงของการปิดฉากความคลุมเครือ ที่กัดกินอธิปไตยไทยมานานกว่า ยี่สิบ ทศวรรษ ในทางกฎหมาย MOU สี่สิบสาม อาจยังมีตัวอักษรอยู่บนเอกสาร แต่ในทางยุทธศาสตร์ มันได้สิ้นสภาพลงโดยสมบูรณ์แล้ว เพราะเมื่อรัฐเลือกคุมพื้นที่จริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เอกสารใดก็ตามที่ขัดกับความเป็นจริงบนพื้นดิน ย่อมกลายเป็นเพียงกระดาษที่ไร้น้ำหนัก นี่คือหลักการพื้นฐานของภูมิรัฐศาสตร์ ที่ทุกมหาอำนาจในโลกเข้าใจตรงกันดี อำนาจไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่อยู่ที่ใครคุมพื้นที่ได้จริง และในครั้งนี้ ประเทศไทยได้เลือกจะตอบคำถามนั้น โดยการลงมือทำอย่างไม่เปิดช่องให้ตีความอีกต่อไป การวางกำแพงคอนเทนเนอร์ไม่ได้เกิดขึ้นแบบสุ่ม แต่เป็นผลลัพธ์ของการวางแผนอย่างละเอียด ทุกแนว ทุกจุด ทุกตารางเมตร ถูกคำนวณโดยทหารช่างและฝ่ายข่าวคราว เป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียวคือ ปิดเส้นทางลักลอบทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนกำลัง การขนส่งผิดกฎหมาย หรือการแทรกซึมในรูปแบบใด ๆ ก็ตาม ทันทีที่แนวกำแพงเริ่มเชื่อมต่อกันแล้ว พื้นที่ที่เคยถูกเรียกว่าทับซ้อนก็หมดสถานะลงโดยปริยาย เพราะมันถูกแทนที่ด้วยสิ่งที่จับต้องได้ มองเห็นได้ และไม่สามารถปฏิเสธได้อีกต่อไป ฝั่งกัมพูชาที่เคยใช้ความคลุมเครือเป็นเครื่องมือต่อรอง กลับต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย เพราะไม่มีพื้นที่สีเทาก็ไม่มีข้ออ้าง รายงานจากแหล่งข่าวความมั่นคงระบุว่า การเคลื่อนไหวครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในพนมเปญ เพราะมันหมายถึงการสูญเสียอำนาจต่อรองที่กัมพูชาเคยใช้ได้ผลมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการร้องเรียน การดึงประเด็นเข้าสู่เวทีระหว่างประเทศ หรือการสร้างแรงกดดันทางการเมือง ทุกอย่างหยุดลงในวินาทีที่แนวกำแพงเริ่มสมบูรณ์ นี่คือเหตุผลที่หลายฝ่ายมองว่า MOU สี่สิบสาม ไม่ได้ถูกยกเลิก แต่ถูกฝังกลบ ฝังกลบด้วยเหล็ก ฝังกลบด้วยคอนกรีต และฝังกลบด้วยการตัดสินใจทางอำนาจรัฐที่ชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์ชายแดนไทยกัมพูชา จากวินาทีนี้เป็นต้นไป เกมไม่ได้อยู่บนโต๊ะเจรจาอีกต่อไปแล้ว แต่ย้ายมาอยู่บนผืนดินจริง ที่มีการควบคุม มีการป้องกัน และมีการตอบโต้ได้ทันที และเมื่อเส้นบนกระดาษหมดความหมาย คำถามถัดไปที่ทั้งภูมิภาคต้องเผชิญคือ กำแพงคอนเทนเนอร์นี้เป็นเพียงแนวกั้นธรรมดา หรือคือเส้นอำนาจใหม่ของภูมิภาค คำตอบนั้นเราจะไปต่อกันใน part สี่ เมื่อเราจะเจาะลึกว่า เหตุใดกำแพงคอนเทนเนอร์จึงไม่ใช่สิ่งก่อสร้างธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของอธิปไตยยุคใหม่ กำแพงคอนเทนเนอร์ที่ทออย่างยาวตลอดแนวชายแดน ไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อความสวยงาม และไม่ใช่มาตรการชั่วคราวเพื่อข่มขวัญฝ่ายตรงข้าม แต่มันคือเส้นอำนาจของรัฐที่ถูกทำให้มองเห็นได้จริงเป็นครั้งแรก ตลอดหลายสิบปีมา เส้นเขตแดนไทยกัมพูชาถูกพูดถึงในรูปของแผนที่ เส้นประ และเอกสาร ซึ่งสำหรับประชาชนทั่วไป มันคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ และยากจะเข้าใจว่าใครเป็นผู้ควบคุมพื้นที่จริง แต่กำแพงคอนเทนเนอร์ได้เปลี่ยนทุกอย่างนั้นไปโดยสิ้นเชิง จากเส้นบนกระดาษกลายเป็นแนวเหล็กกล้าที่ตั้งตระหง่าน จากความคลุมเครือ กลายเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ นักยุทธศาสตร์ความมั่นคงมองตรงกันว่า นี่คือการแปลงอำนาจนามธรรมให้เป็นอำนาจเชิงกายภาพ และเมื่ออำนาจถูกทำให้เป็นรูปธรรม การโต้แย้งก็หมดความหมายลงโดยอัตโนมัติ กำแพงคอนเทนเนอร์เหล่านี้ไม่ได้ถูกวางอย่างลอยๆ แต่ถูกออกแบบให้เป็นโครงสร้างป้องกันระยะยาว เสริมด้วยคอนกรีต เหล็กเสริม และการจัดวางที่รองรับการเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันไม่ใช่เพียงสิ่งกีดขวาง แต่คือแนวป้องกันถาวรที่สามารถรองรับการปฏิบัติการทางทหาร และการควบคุมพื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์ ในเชิงจิตวิทยา กำแพงนี้ส่งสารที่ชัดเจนไปยังทุกฝ่ายว่า ประเทศไทยไม่ได้เปิดพื้นที่ให้เจรจาแบบคลุมเครืออีกต่อไป เส้นนี้คือเส้นสุดท้าย ใครก็ตามที่ข้ามมาจะไม่สามารถอ้างความไม่ชัดเจนได้อีก
The calibration levels are stable across the array now.
แล้ว และนั่นคือจุดที่ทำให้ฝ่ายกัมพูชา
Confirmed. All parameters are within acceptable limits.
ตกอยู่ใน สถานะที่ลำบากอย่าง ยิ่ง
Good, let's close her up.
เพราะเครื่องมือหลักที่เคยใช้ คือการอาศัยช่องว่างทางกฎหมาย และการตีความเส้นเขตแดน ถูกทำให้ใช้การไม่ได้ในทันที กำแพงคอนเทนเนอร์จึงไม่ใช่เพียงโครงสร้างทางทหาร แต่มันคือการรีเซ็ตกติกาเกมทั้งหมด เกมที่เคยอาศัยความยืดหยุ่น เกมที่เคยใช้เวลาเป็นเครื่องมือ และเกมที่เคยบีบให้ไทยต้องอดทน วันนี้เกมนั้นจบแล้ว และในสายตาของนานาชาติ การกระทำนี้ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นการยั่วยุ แต่เป็นการแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนของรัฐ ที่เลือกจะปกป้องอธิปไตยด้วยวิธีที่จับต้องได้และตรวจสอบได้ เมื่อเส้นอำนาจถูกวางลงบนผืนดิน คำถามถัดไปจึงไม่ใช่ว่า ใครมีสิทธิ์อ้าง แต่กลายเป็นว่า ใครมีศักยภาพในการควบคุม และคำตอบในเวลานี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว แต่กำแพงเพียงอย่างเดียวยังไม่เพียงพอสำหรับการคุมพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จ คำว่า คุมพื้นที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ไม่ใช่ถ้อยคำทางการเมือง ไม่ใช่คำโฆษณาชวนเชื่อ และไม่ใช่การข่มขวัญในเชิงวาทกรรม แต่มันคือคำศัพท์ทางยุทธศาสตร์ที่มีความหมายชัดเจน และมีเงื่อนไขที่เข้มงวดอย่างยิ่ง ในโลกของความมั่นคง การคุมพื้นที่ร้อยเปอร์เซ็นต์หมายถึงรัฐสามารถตรวจจับ ควบคุม ตอบโต้ และบังคับใช้กฎหมายได้กับทุกการเคลื่อนไหว ในทุกตารางนิ้วของพื้นที่นั้น โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร และไม่ต้องตีความร่วมกับฝ่ายอื่น และนั่นคือสิ่งที่ไทยกำลังทำอยู่ในขณะนี้ การวางกำแพงคอนเทนเนอร์เป็นเพียงชั้นแรกของการคุมพื้นที่ สิ่งที่ตามมาคือการจัดวางกำลังในรูปแบบที่รัดกุมที่สุดเท่าที่เคยมีมา จุดตรวจถาวรถูกยกระดับ หน่วยลาดตระเวนถูกจัดวางแบบซ้อนทับ ทั้งในระดับพื้นดิน ระดับอากาศ และระบบเฝ้าระวังทางเทคโนโลยี พื้นที่ที่เคยเป็นทางลักลอบ เคยเป็นช่องทางหลบเลี่ยง เคยเป็นพื้นที่สีเทา ถูกปิดตายลงทั้งหมด ไม่ใช่เพราะไม่มีใครกล้าข้าม แต่เพราะไม่มีทางให้ข้าม นี่คือความแตกต่างระหว่างการอ้างสิทธิ์กับการครอบครองจริง ในอดีต ไทยอาจมีเอกสาร อาจมีแผนที่ อาจมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ แต่ตราบใดที่ยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่จริง เอกสารเหล่านั้นก็ยังเปิดช่องให้ถูกโต้แย้ง วันนี้สถานการณ์กลับด้านอย่างสิ้นเชิง เมื่อรัฐสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวได้แบบเรียลไทม์ สามารถส่งกำลังเข้าควบคุมได้ทันที และสามารถบังคับใช้กฎหมายได้โดยไม่ลังเล พื้นที่นั้นย่อมเป็นของรัฐโดยสมบูรณ์ ไม่ใช่ในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติ นี่คือเหตุผลที่คำว่า พื้นที่ทับซ้อนเริ่มหายไปจากบทสนทนาทางยุทธศาสตร์ เพราะเมื่อมีผู้ควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คำว่าทับซ้อนก็หมดความหมายลงโดยอัตโนมัติ ในสายตาของฝ่ายตรงข้าม นี่คือสถานการณ์ที่อันตรายอย่างยิ่ง เพราะมันหมายความว่าทุกการเคลื่อนไหวจะถูกมองเห็น ทุกการแทรกซึมจะถูกตอบโต้ และทุกการอ้างสิทธิ์จะถูกปฏิเสธด้วยข้อเท็จจริงบนพื้นดิน การคุมพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์จึงไม่ใช่แค่การยืนเฝ้า แต่คือการควบคุมจังหวะเกมทั้งหมด ใครขยับก่อนเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ใครพลาดก่อนต้องรับผลทันที และเมื่อเกมถูกกำหนดเช่นนี้ ฝ่ายที่เคยอาศัยความคลุมเครือ ก็ย่อมตกอยู่ในภาวะเสียศูนย์โดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามถัดไปจึงไม่ใช่ว่า ไทยจะคุมพื้นที่ได้นานแค่ไหน แต่คือฝ่ายตรงข้ามจะรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไร
ทันทีที่แนวกำแพงคอนเทนเนอร์เริ่มสมบูรณ์ และคำประกาศคุมพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มถูกทำให้เป็นจริงบนภาคดิน บรรยากาศในกรุงพนมเปญก็เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน จากความแข็งกร้าวกลายเป็นความเงียบ จากท่าทีข่มขู่กลายเป็นความตึงเครียดที่ปกปิดไม่มิด รายงานข่าวด้านความมั่นคงรายงานตรงกันว่า ตลอดหลายคืนที่ผ่านมามีการประชุมฉุกเฉินในระดับผู้นำทหารและฝ่ายการเมืองของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องและยาวนานผิดปกติ ไม่ใช่เพื่อวางแผนรุก แต่เพื่อหาคำตอบว่าจะรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่เคยคาดคิดนี้อย่างไร เพราะสิ่งที่ไทยทำไม่ได้เปิดช่องให้กัมพูชาใช้กลยุทธ์เดิมอีกต่อไป ในอดีตเมื่อเกิดความตึงเครียด กัมพูชาสามารถดึงเรื่องเข้าสู่เวทีระหว่างประเทศ ใช้สถานะพื้นที่ทับซ้อนเป็นเกราะ และกดดันให้ไทยต้องกลับไปนั่งโต๊ะเจรจา แต่ครั้งนี้ไม่มีพื้นที่สีเทาให้ใช้เป็นข้ออ้าง ไม่มีเส้นแบ่งเลือนรางให้ตีความ และไม่มีช่องให้ยืดเวลา เมื่อพื้นที่ถูกควบคุมจริง การร้องเรียนก็แปลเป็นเพียงเสียงสะท้อนที่ไร้น้ำหนัก นี่คือเหตุผลที่ทำให้พนมเปญตกอยู่ในสภาวะเสียอำนาจต่อรองอย่างสิ้นเชิง รายงานข่าวกรองระบุว่า ความตึงเครียดไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในระดับรัฐบาล แต่เริ่มลุกลามเข้าไปในโครงสร้างกองทัพ คำสั่งจากเบื้องบนเริ่มถูกตั้งคำถามในระดับปฏิบัติการ เพราะทหารแนวหน้าตระหนักดีว่า พวกเขากำลังเผชิญกับกองกำลังที่มีความพร้อมและการควบคุมเหนือกว่าอย่างชัดเจน เสียงปืนที่ดังขึ้นเป็นระยะไม่ได้มาจากการปะทะกับฝั่ง
This is Viking one.
ไทย
I have eyes on the convoy.
แต่เป็นสัญญาณ ของความระสำระสายภายในที่เริ่มปรากฏให้เห็น
Repeat, eyes on the convoy.
เมื่อกลยุทธ์เดิมใช้ไม่ได้ผล และทางเลือกใหม่ยังไม่ชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของอำนาจก็คือความแตกแยก นักวิเคราะห์มองตรงกันว่า นี่คือผลลัพธ์โดยตรงจากการที่ไทยย้ายสนามจากการเจรจามาสู่การควบคุมพื้นที่จริง
เมื่อเกมเปลี่ยน ผู้ที่ไม่พร้อมย่อมเป็นฝ่ายเสียเปรียบ และในขณะที่พนมเปญกำลังพยายามหาทางออก แรงกดดันอีกระลอกหนึ่งก็กำลังคลืบคลานเข้ามาอย่างเงียบๆ แรงกดดันนั้นไม่ได้มาจากกองทัพ แต่จากเศรษฐกิจและผล ประโยชน์
Wingman, I have the target area in sight, confirming coordinates.
เพราะเมื่อพื้นที่ทับซ้อนถูกปิดตาย เส้นทางเงิน เส้นทางทรัพยากร และเครือข่ายที่เคยอาศัยความคลุมเครือ ก็เริ่มถูกตัดขาดไปพร้อมกัน และนั่นคือสิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าการเผชิญหน้าทางทหารเสียอีก หากมองเพียงผิวเผิน หลายคนอาจเข้าใจว่า สิ่งที่ไทยทำในครั้งนี้ เป็นเพียงมาตรการทางทหาร เพื่อปกป้องอธิปไตยตามแนวชายแดน แต่ในความเป็นจริง หัวใจของการตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้อยู่แค่บนพื้นดิน แต่มันอยู่ในระบบเศรษฐกิจที่ฝังรากลึกมานับหลายสิบปี พื้นที่ที่เคยถูกเรียกว่าพื้นที่ทับซ้อน ไม่ได้เป็นเพียงเส้นบนแผนที่ แต่มันคือจุดเชื่อมของทรัพยากรธรรมชาติ เส้นทางการค้า และเครือข่ายผลประโยชน์นอกระบบที่ไหลเวียนข้ามพรมแดนมาโดยตลอด เมื่อเส้นเขตแดนไม่ชัด เงินก็เคลื่อนได้ง่าย อิทธิพลก็แทรกซึมได้ลึก และรัฐก็ยากจะบังคับใช้กฎหมายได้เต็มที่ นี่คือความจริงที่ทุกฝ่ายรู้ แต่ไม่เคยมีใครกล้าพูดตรงๆ การวางกำแพงคอนเทนเนอร์ และการคุมพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงไม่ใช่แค่การปิดทางทหาร แต่มันคือการปิดท่อน้ำเลี้ยงทางเศรษฐกิจ ที่เคยหล่อเลี้ยงอำนาจบางกลุ่มมาอย่างยาวนาน รายงานการวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่า พื้นที่ชายแดนดังกล่าวมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงมาก ทั้งในแง่ทรัพยากรใต้ดิน การค้าชายแดน และกิจกรรมที่อยู่ในเงาของระบบกฎหมาย เมื่อไทยเลือกที่จะยุติสถานะคลุมเครือ และเข้าควบคุมพื้นที่จริง รายได้เหล่านั้นก็ไม่สามารถไหลออกนอกระบบได้อีกต่อไป สำหรับฝั่งกัมพูชา นี่คือการสูญเสียที่รุนแรงยิ่งกว่าการเสียพื้นที่สัญลักษณ์ เพราะมันกระทบโดยตรงต่อโครงสร้างอำนาจ และฐานผลประโยชน์ที่เชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ เครือข่ายธุรกิจสีเทาที่เคยอาศัยความคลุมเครือของเขตแดน เริ่มหยุดชะงัก เส้นทางลักลอบ เส้นทางฟอกเงิน และการเคลื่อนย้ายทรัพยากรถูกตัดขาดพร้อมกันในหลายจุด เมื่อเงินเริ่มสะดุด อำนาจก็เริ่มสั่นคลอน นี่คือเหตุผลที่แรงกดดันภายในพนมเปญทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เพราะเสียงปืนจากฝั่งไทย แต่เพราะรายได้ที่หายไป
Working on it, Captain. Possible subsurface contact.
ในทางกลับกันสำหรับไทย การคุมพื้นที่อย่างเบ็ดเสร็จ หมายถึงการนำทรัพยากรกลับเข้าสู่ระบบของรัฐอย่างถูกต้องและตรวจสอบได้ มันคือการวางรากฐานให้เศรษฐกิจชายแดน พัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้การกำกับดูแลของไทย ไม่ใช่ภายใต้ความคลุมเครือของข้อตกลงเดิม นักวิเคราะห์มองว่า นี่คือการทำสงครามเศรษฐกิจที่เงียบ แต่แม่นยำ และมีผลระยะยาวอย่างยิ่ง เพราะเมื่อฝ่ายหนึ่งสามารถควบคุมทั้งพื้นที่และกระแสเงิน อีกฝ่ายก็แทบไม่เหลือเครื่องมือใดให้ใช้ต่อรองอีกแล้ว และเมื่อเกมเศรษฐกิจเริ่มชัดเจนเช่นนี้ แรงกดดันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่บนบก ผลกระทบอีกด้าน คือการปรับสมดุลของเส้นทางการค้า เมื่อพื้นที่ชายแดนถูกจัดระเบียบใหม่ เส้นทางลำเลียงหลักย่อมต้องเปลี่ยนไปตามสภาพความเป็นจริง ประเทศที่สามารถควบคุมจุดเชื่อมของบกและทะเลได้ ย่อมมีอำนาจต่อรองสูงขึ้น โดยไม่ต้องใช้คำพูดใด ๆ นี่คือเหตุผลที่หลายประเทศในภูมิภาค เริ่มจับตาการเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิด ไม่ใช่เพราะความตึงเครียด แต่เพราะการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่กำลังเกิดขึ้น เมื่อไทยเลือกลงมือจัดระเบียบพื้นที่ของตนเอง ผลสะเทือนย่อมส่งต่อไปยังทั้งระบบ ทั้งการค้า ทั้งความมั่นคง และทั้งการทูต และในขณะที่การขยายผลไปสู่มิติทางทะเลกำลังชัดเจนขึ้น อีกหนึ่งมิติที่ไม่อาจมองข้าม ก็คือการควบคุมทางอากาศและเทคโนโลยี เพราะการคุมพื้นที่ในยุคใหม่ ไม่ได้จบแค่สิ่งที่มองเห็นด้วยตา แต่รวมถึงสิ่งที่มองเห็นจากฟ้า และจากระบบตรวจจับที่ทันสมัย หากการวางกำแพงคอนเทนเนอร์บนพื้นดิน และการยกระดับกำลังทางทะเล คือการตัดทางเลี่ยงผ่านพื้นน้ำ สิ่งที่ทำให้การคุมพื้นที่ของไทย สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง ก็คือการควบคุมจากฟ้า ในยุคสงครามสมัยใหม่ ใครที่มองเห็นก่อน ได้เปรียบก่อน และตอบโต้ได้ก่อนเสมอ ทันทีที่มาตรการบนบกและทะเลเริ่มเดินหน้า กองทัพอากาศไทยก็ยกระดับการปฏิบัติการขึ้นสู่โหมดเฝ้าระวังเต็มรูปแบบ โดยมีเป้าหมายชัดเจนคือ ไม่เปิดช่องให้เกิดการคุกคามจากอากาศ หรือการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักโดยไม่ถูกตรวจจับ เครื่องบินรบ f16 ถูกส่งขึ้นบินลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง ในระดับที่สามารถมองเห็นได้ชัดจากฝั่งตรงข้าม นี่ไม่ใช่การยั่วยุ แต่คือการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ว่า อธิปไตยของไทยไม่ได้ถูกปกป้องแค่บนพื้นดิน แต่ครอบคลุมไปถึงน่านฟ้าอย่างสมบูรณ์ ในทางเทคนิค การปรากฏตัวของอากาศยานทำให้ทุกการเคลื่อนไหวบนพื้น ถูกบังคับให้ชะลอลงทันที
Wingman, I have the target area in sight, confirming coordinates.
การขนย้ายกำลัง การตั้งฐานยิง หรือการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ ไม่สามารถทำได้อย่างอิสระอีกต่อไป เพราะทุกการเคลื่อนไหวอยู่ภายใต้การตรวจจับของเรดาร์ ระบบเฝ้าระวัง และอากาศยานไร้คนขับ แหล่งข่าวด้านความมั่นคงระบุว่า มีการตรวจพบความพยายามในการเคลื่อนย้ายอาวุธบางประเภท ใกล้แนวชายแดน แต่ถูกจับพิกัดได้ทั้งหมดตั้งแต่ยังไม่ทันตั้งตำแหน่ง เมื่อการควบคุมจากอากาศถูกเชื่อมโยงเข้ากับการควบคุมบนพื้นดินและทะเล สิ่งที่เกิดขึ้นคือ โครงข่ายอำนาจที่ซ้อนทับกันอย่างสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นการแทรกซึม การข่มขู่ หรือการทดลองขยับ ล้วนถูกมองเห็นและสามารถตอบโต้ได้ทันที นี่คือความแตกต่างระหว่างการตั้งรับกับการ ควบคุมสถานการณ์
This is Viking one. I have eyes on the convoy.
ฝ่ายที่เคย อาศัยจังหวะ
Repeat, eyes on the convoy.
เคยใช้ความคลุมเครือ และเคยหวังจะสร้างเหตุเพื่อดึงเกมไปสู่การเจรจา กลับไม่เหลือพื้นที่ให้เล่นอีกต่อไป เมื่อบกถูกปิด ทะเลถูกควบคุม และฟ้าถูกจับตา การเคลื่อนไหวใด ๆ ย่อมมีต้นทุนที่สูงขึ้นอย่างมาก นักวิเคราะห์มองว่า นี่คือการใช้กำลังในรูปแบบที่ไม่ต้องปะทะ แต่สามารถสร้างแรงกดดันสูงสุดได้ เพราะการที่อีกฝ่ายรู้ว่าทุกก้าวถูกจับตา ย่อมทำให้ความเสี่ยงสูงเกินกว่าจะตัดสินใจผิดพลาด และเมื่อความกดดันจากทุกทิศมาบรรจบกันคำถามสำคัญก็เริ่มดังขึ้นในอีกฝั่งหนึ่งว่า จะเดินหน้าต่ออย่างไร เมื่อทุกมิติถูกควบคุม
ย้อนมองภาพตั้งแต่ต้นจะจะเห็นได้ชัดว่าชัยชนะของไทยในครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากกำลังพลที่มากกว่า หรือการปะทะที่รุนแรงกว่า แต่เกิดจากการควบคุมเกมด้วยเทคโนโลยีและการตัดสินใจที่เฉียบขาด กำแพงคอนเทนเนอร์คือสัญลักษณ์ที่มองเห็นได้ด้วยตา แต่สิ่งที่ทำให้มันทรงพลังอย่างแท้จริง คือระบบที่มองไม่เห็นอยู่เบื้องหลัง ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหว กล้องตรวจการกลางคืน เรดาร์ภาคพื้น โดรนลาดตระเวน และการเชื่อมข้อมูลแบบเรียลไทม์ถูกหลอมรวมเข้าเป็นโครงข่ายควบคุมพื้นที่แบบเบ็ดเสร็จ นี่คือการเปลี่ยนแนวคิดการป้องกันประเทศ จากการเฝ้ารอให้เกิดเหตุ ไปสู่ รู้ก่อน เห็นก่อน และควบคุมก่อน เมื่อทุกการเคลื่อนไหวถูกตรวจจับตั้งแต่ต้นทาง ความพยายามใด ๆ ที่จะท้าทายเส้นอำนาจใหม่ ย่อมต้องเผชิญกับต้นทุนที่สูงเกินรับไหว และนั่นคือเหตุผลที่สถานการณ์ตามแนวชายแดนค่อยๆ เข้าสู่ความเงียบงัน ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะอีกฝ่ายไม่เหลือทางให้เล่น ความเงียบในวันนี้จึงไม่ใช่ความสงบแบบเปราะบาง แต่คือความสงบที่ตั้งอยู่บนการควบคุม การเตรียมพร้อม และความชัดเจนของอำนาจรัฐ ในมุมมองของนักวิเคราะห์ระดับนานาชาติ เหตุการณ์นี้กำลังถูกจดจำในฐานะตัวอย่างของการปกป้องอธิปไตยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ต้องข้ามพรมแดน ไม่ต้องยึดพื้นที่ของใคร แต่สามารถบังคับให้คู่ขัดแย้ง ยอมรับความจริงบนพื้นดิน ด้วยหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ สำหรับคนไทย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของยุทธศาสตร์ แต่คือเรื่องของศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีของรัฐที่ไม่ยอมให้ความคลุมเครือ ถูกใช้เป็นเครื่องมือเอาประโยชน์อีกต่อไป ศักดิ์ศรีของประชาชนที่ได้เห็นว่าแผ่นดินของตนถูกปกป้องด้วยความจริงจัง กำแพงคอนเทนเนอร์อาจเป็นเพียงเหล็กและคอนกรีต แต่ความหมายของมันคือการปิดฉากยุคแห่งความอ่อนแอ และเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของความมั่นคงเชิงรุก จากวันนี้เป็นต้นไป เส้นเขตแดนไทยกัมพูชาจะไม่ถูกกำหนดด้วยถ้อยคำในเอกสาร แต่ถูกกำหนดด้วยการควบคุมพื้นที่จริง และความพร้อมในการปกป้องทุกตารางนิ้ว และนี่คือบทเรียนสำคัญที่ทั้งภูมิภาคต้องรู้ว่า อธิปไตยไม่ได้รักษาไว้ด้วยคำสัญญา แต่รักษาไว้ด้วยการลงมือทำ ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามการวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นจนจบ หากท่านเห็นว่าเนื้อหานี้ช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ชายแดน และความมั่นคงของประเทศได้ชัดเจนขึ้น ขอความกรุณากด subscribe ช่องข่าวด่วนชายแดน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และแชร์คลิปนี้เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องเข้าถึงคนไทยให้ได้มากที่สุด ช่องข่าวด่วนชายแดนจะยังคงติดตามทุกความเคลื่อนไหวด้านความมั่นคง ชายแดน และยุทธศาสตร์อย่างใกล้ชิด ตรงไปตรงมาและยืนอยู่บนข้อเท็จจริง ขอบคุณทุกท่านที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ